บ้างคะ
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
เออ ทำไมคะไม่ไปไหนเลย
จริงๆคือตอนนี้เนี่ยได้ ลดสถานะกันแล้วค่ะ
อาแล้วอาทำไมอะคะ
มันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ แล้วก็วาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้ไปไหนกัน
Hurt ไหมคะตอนนี้
จริงๆก็เสียใจค่ะ เพราะว่าเหมือนไม่จริงๆมันเหมือนเราเป็นเพื่อนกันมานานด้วย แล้วก็ทุกวันนี้ ลดสถานะไม่ได้หมายความว่าเราไม่คุยกันเลย เราก็ยังคุยกันอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเพียงแต่ว่าในในในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
เหตุผลที่เลิกกันมันเป็นเพราะเรื่องเวลาอย่างเดียวเลยป่ะคะ
เป็นเพราะเรื่องเวลาด้วย เพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกเนี่ยมันมันต้องใช้พัฒนาการนะคะแล้วเราค่อนข้างแบบไลฟ์สไตล์ไม่ค่อยตรงกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเวลามันก็เลยทำให้ไปด้วยกันยาก
อา ตอน
ส่วนใหญ่จะเป็นเราหรือเขาที่ไม่มีเวลาให้กัน
ทั้งคู่ค่ะจริงๆเวลามันไม่ตรงกันอยู่แล้ว
ตอนคุยกันเนี่ยใครเป็นคนริเริ่มก่อนเอ่ยปากก่อน
จริงๆมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้วอะค่ะแล้วก็เหมือนก็ก็ก็ตั้งใจคุยกันหันหน้าคุยกันมากกว่า
อา แล้วคุยกันด้วยดีไหมพี่ปา
คุยกันด้วยดีค่ะ
อืมยังเป็น
อันนี้เริ่มแบบว่าจากลากันตอนเมื่อกี่เดือน
ไม่นานมานี้ไม่ถึงเดือนเลยค่ะ
ก่อนวาเลนไทน์ไหมคะ
ค่ะก่อนวาเลนไทน์ค่ะ
เออมีใครพยายามแบบจูนให้กลับมาดีกันไหมคะ
เป็น Bad Valentine
จริงๆก็ ทุกคนเคารพในการตัดสินใจค่ะ ไม่ค่อยมีใครรู้ด้วยจริงๆแล้วเนี่ย <laughs>
มันเป็น
ที่ผ่านมาได้มีแบบไปไหนด้วยกันไหมคะล่าสุดไปทานข้าวหรือไม่มีเลยใช่ไหมคะ
หมายความว่าหลังจากที่
หายไปเลยหรือว่ายังไง
ยังก็ยังคุยกันค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไปไหน
แต่ว่าไม่ได้ใช่ไม่ได้ไปไหนคือบางก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยเขาเองก็ต้องไปโฟกัสเรื่องอัลบั้มใหม่ของเขาด้วย
เรื่องกระแสข่าวคู่จิ้นกับเพชรนี่เกี่ยวข้องไหมครับ
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
เขาเข้าใจดีไหมเรื่องนี้ไม่ไม่ได้เป็นเหตุผลหนึ่งในการที่เราจะลดสถานะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
อืม
เขามีพูดถึงบ้างไหมคะเวลาแบบเข้าฉากกับเพชร
เขาก็เขาไม่ค่อยอยากดูฉากเลิฟซีนเท่าไหร่
จริงๆอาจจะเป็นเพราะแบบเรื่องนี้ด้วยส่วนหนึ่งหรือเปล่า
<laughs> ไม่น่าจะใช่ค่ะเรื่องปัญหาใหญ่ๆน่าจะเป็นเรื่องแบบ ไลฟ์สไตล์ไม่ค่อยตรงกัน
อืม
จริงๆทางเพชรเข้าใจไหมคะว่าเออเรา เราต้องลดลงหน่อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาก็เข้าใจอยู่แล้วเขาก็เกรงใจเขารู้ว่าเออเราเรามีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่มีอะไรค่ะเพราะบางก็บอกเพจตลอดว่าไม่เป็นไรแบบเรื่องงานก็คืองาน
อ้าว อืม อืมเป็นเพราะเรา ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเราดังขึ้นด้วยหรือเปล่า
อันเนี้ยไม่เกี่ยวเลยคือจังหวะชีวิตมันมันมาถึงตรงนี้พอดีอะค่ะไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น
พี่อาย
ตอนนี้
สภาพจิตใจตอนนี้คือยังรู้สึก hurt หรือยัง
hurt ไหมอะคะจริงๆมันมันเสียใจที่มันไม่สามารถพัฒนาไปต่อได้มากกว่าค่ะแต่ว่าอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตก็ยังไม่แน่ก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันที่ดีต่อกัน
เรารู้สึกเสียดายเวลาไหมคะที่แบบมันต้อง
ไม่ไม่เสียดายหรอกค่ะจริงๆก็พัฒนามาเรื่อยๆคือช่วงนั้นมันมีความสุขไหมมันก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรเสียดาย
อืม
นะตอนนี้คือยังปิดหัวใจไม่รับใครเข้ามา
<laughs> อยากทำงานค่ะตอนนี้
ถือโอกาสพักใจนะช่วงนี้
ก็ น่าจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> ถ้าเกิดมีใครเข้ามานี่ พอจะเริ่มคุยได้ยังหรือยังไง
<laughs> น่าจะยังค่ะ น่าจะทำงานก่อน
เหมือนเรายังไม่ค่อยโอเคหรือเปล่าเวลาถามเวลาตอบจะดูแบบว่า
โอเคนะ
แหมเวลามันก็ต้องนิดนึงค่ะ
นะอ่า
จริงๆเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นาน
อย่างนี้จะต้องใช้เวลาแบบดูสแกนอะไรอย่างนี้คนใหม่มากขึ้นไหมปาง
คนจริงๆแล้วมองว่ามันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน มันอยู่ที่ว่ามันเข้ากันได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่สำหรับคนนี้คือเข้ากันได้ใช่ไหมคะแต่ว่ามีปัญหาเรื่องเวลา
มีปัญหาเรื่องเวลาจริงๆเรื่องอย่างที่บอกค่ะ คนชอบมองว่าค่อนข้างแตกต่างกันถูกไหมแล้วก็เพราะฉะนั้นพัฒนาการมันก็เลยช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอไม่มีเวลาให้กันมันก็เลยเป็นเรื่องยากที่จะพัฒนาต่อไป